อ่าสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อะไรนะอเวนิวป่ะ
ชาญ ชาญอเวนิว
เออชาญอเวนิวตรงแจ้งวัฒนะนะครับ เราจะมากินอะไรกันวันนี้
บู
ชาบูมันจะม
คาเทอิ
ี
ชาบู
เออ มันจะมีซูชิด้วยใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบถูกใจป๊าป๊าแน่นอน
เออบุฟเฟ่นะครับ มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะน่ากินมากแค่ไหนนะ โอเค let's go เคน
Let's go.
ถึงนมจะคาปากแต่ก็สู้ตายนะครับคนนี้ เรื่องเที่ยว โอเค ไป
Bye.
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านแล้ว อะไรนะ คาเทอิ นี
Yeah
่
เขาบอกว่าไม่เป็นรองของตอนนั้นเราไปทานไปทานอะไรนะโมโม่อันนี้ก็พอๆกันคล้ายๆกันเพราะเป็นน้ำดำ
อะไรนะ เออ มันมีเมนูเยอะอยู่นะ ดูดิ
นะอันนี้จะพันหกเก้าสิบเก้าแต่อันนี้คือได้ทั้งร้าน
อ่า อ่า
ทั้งร้านนี้แบบมีโฟกัสด้วยนะ
โฟกาว มีซูชิ มีซาซิมิแล้วมีอะไร
ใช่
ข้างหน้าเป็นอะไรอ๋อเป็นประวัติ
ไม่ชาบู ใช่ใช่เป็นประวัติเนี่ยมันก็จะเป็นพวก appetizer roll ข้าวหน้าต่างๆหน้าด้งต่างๆอันนี้ก็พันสองพันสองน่าจะไม่มีโฟกาวแค่นั้นเองมั้งที่ต่างกัน
อ่า พันสอง อืม
มันก็จะมีหน้าปลาไหลได้เหมือนกัน
อ๋อ มันปู
อ่าเนี่ยมีเหมือนกันอ่าถ้าหมดหกเก้าเก้าหน้าขาวลงไป
น่าจะเป็นหมูเป็นหมูเนื้อ
ใช่หมูกับเนื้อ
ไม่ได้มีซูชิ
ใช่ใช่เพราะพอโมโม่อ่ะเนี่ยราคา แต่ว่ามันมีซูชิเพิ่มขึ้นมา
อะไรนะ
ไม่เสร็จหรอก แล้วก็มันมีสลัดมีไอติมด้วย
โอเค อืม
กินไหมคะ กิน
โอเค แต่ว่าตอนนี้เราจองคิวไปแล้ว
ใช่รอชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง โอเค บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้ สไตล์แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นหน่อยนะ
ใช่มีแบบที่นั่งพื้น่
อา แบบมีแบบนั่งแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูก่อนว่ามีอะไรไหม
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราเดินกลับมา โอเค ไป
Bye.
เป็น
อ่า ระหว่างเวลารอเราก็เจออะไรเอ่ยเคน
คืออะไร
ที่ปล่อยพลังกันมานี่เอง งั้นเดี๋ยวให้คิดไปปล่อยพลังก่อนนะครับ
ใช่
ในสนามเด็กเล่นไหม
ใช่รอเราค่อยรอชั่วโมงหนึ่งพอดีเลย
โอเคได้ งั้นเดี๋ยวให้คินเข้าไปปล่อยพลัง แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นเป็นไงบ้าง โอเค ไป
Bye.
ก็
Go.
อ่ะ let's go
Let's go.
ขึ้นเลย เร็ว ขึ้น ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเออ ทำอะไรนะครับ โอ้ยมีแครอทด้วยเหรอ โอ้ยมีไข่ด้วยเหรอ ทำกับข้าวให้มันมีกินหน่อยได้ไหมครับ มีอะไรบ้างอะครับ ให้เพื่อนเล่นด้วยได้ไหมครับ แบ่งกันครับ ไอคินไอคินหั่นผักลูก คินหั่นผักลูก โอ้คินเพื่อนเต็มเลย ให้เพื่อนเล่นด้วยนะหนูหนูคินเอาตอนนู้นคินเอาตอนนู้นอ่าแบ่งกัน โอเค เก่งมากลูก ไปเลย ไปเลยครับ เดี๋ยวมีตามไปคินไปเลย ไปได้ไหม ไปได้ ฮะ เดี๋ยวตกเหรอเดี๋ยวตกอ่ะลงมา ค่อยๆไปสิค่อยๆไป ก้มลงก้มลงจับไว้อ่าเกาะเกาะอย่างนี้ไว้ลูก อ่าเกาะไว้ครับ อ่ามาค่อยๆมา ค่อยๆมา อุ๊บเก่งมาก เก่งมาก โอ้เก่งมาก
อ่าตอนนี้เราก็ได้คิวแล้วนะครับผมนี่ดูน่ากินไหมเดี๋ยวให้ดู อันนี้พี่ปุ้ยพี่อบแล้วก็หลานผมนะครับผม อ่า หลังจากที่ เราได้กินไปนะครับเอ่อชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวดู
ไม่กินแล้ว
อ่านี่ นะครับอันนี้เซตสุดท้ายเป็นไงบ้างครับอามิอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยไหมคิดอร่อยไหม
อันเนี้ย อร่อยไหมครับ
ไม่สนใจเลย
นี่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 
เป็นไงพี่ปุ้ยอร่อยไหมนี่เป็นไงนี่พี่โอ๊คพี่โอ๊ครีวิวหน่อยพี่
ยิ้มธุรกิจไงยิ้มธุรกิจ
เนี่ยยิ้มธุรกิจนะครับทุกคน ยิ้มธุรกิจ ก็เดี๋ยวเรากินนี่เสร็จเราก็จะไปคีบตุ๊กตากันนะครับน่าจะจบภารกิจวันนี้ไปเดี๋ยวไปคีบตุ๊กตากันคินไปไหม
เอาปะ
Let's go เฮ้ยเขินเขินโอเคได้งั้นเดี๋ยวเรากินให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับโอเคไป หลังจากที่เรากินเป็นไงบ้างมามีอิ่มไหม
อิ่มมากอุ้ยไม่น่าไฟ
นี่เราก็มาคีบตุ๊กตากันต่อ
โนโนโนเด็กดูเด็กหลงเด็กหลง
แต่ดู ไอ้คินทำอะไรอ่ะอ้าว
วันนี้แล้วแลกตังค์ก่อน
ไอ้คินทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวคีบกันไหมคีบกับป๊าป๊าไหม โอเคเดี๋ยวคีบกับป๊าป๊านะ ผลประกอบการการคีบตุ๊กตานะครับเจ๋ง <laughs> โอเคไปคินมาปิดคลิปกับป๊าป๊าหน่อยมามีอุ้มหน่อยมามามา
กระดาษกันเลยอุ้ยเรื่องฝนตกแล้ว
ก็
เฮ้ย
วันนี้ไอเคนเรากลับบ้านเลยนะ
กลับไหม
โอเคงั้นคลิปนี้ก็มีแต่กินนะครับแล้วก็คีบตุ๊กตา
เล่นด้วยกินได้เล่น
อ่าแล้วก็บันทึกบันทึกความทรงจำไว้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับงั้นคลิปนี้เราไปก่อนบ๊ายบาย ส่งจุ๊บหน่อยเคน ไม่สนใจนะฮะโอเคบ๊ายบาย
แง่
บาร์บีคิว